สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิป คือผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมไปช่วยแม่ล้างจานนะเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อ สอนโหลดเกม ฟรีนะครับ เกมฟรีครับ มาครับฟรีครับ อย่างแรก อันดับแรกให้คุณเข้าไปที่ Google ครับ ให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับเครื่องผมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะครับ นี่ให้เราพิมพ์ไปว่า A P T O I D E ครับ ให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ ให้พิมพ์ตามนี้นะ กดค้นหานะครับ มันจะเออบอกให้ดูนะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บนึงนะครับ เออ นี่ครับ มันก็จะมาอย่างนี้นะ ครับ อย่างเกม Minecraft เสียตังค์นะครับ เดี๋ยวผมขอลองพิมพ์ไปหน่อยฮะ อือฮึ แล้วผมจะพิมพ์คำว่า Minecraft ให้ดูนะครับ อืมอืมอืมเน็ตผมไม่ค่อยแรงเครื่องผมก็กากด้วยนะครับ อ๋อผมรู้แล้วผมไปเปิดอะไรไว้ ขอนะครับรอหนึ่งนะครับอึ๊บอืม ผมเผลอไปติดตั้งไอ้เกม ครับอนุญาตทั้งหมดนะครับ ที่เราพิมพ์แอปไปนะครับ รอสักครู่นะครับเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่เกี่ยวเลยเฮ้ย ก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่า ถ้าใครชอบนี้ขอจะเออเดี๋ยวนึงนะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ